One News ตรงไปตรงมา
คุณผู้ชมครับวันนี้วันสุดท้ายของปี 2558 นะครับ
ครับ
ครับ
ปีที่ผ่านมาผมเชื่อว่ามีข่าวสารมากมายหลากหลายที่คนไทยได้ติดตามกัน
อืม
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าในรอบปี 2558 ที่ผ่านมาคนไทยมองว่าข่าวเรื่องไหนที่เป็นที่สุดแห่งปีของเขา
ครับ
นะครับก็ปีที่ผ่านมานะครับเรามีข่าวหลายอย่างที่เราได้เจอข่าวใหญ่ๆนี่ก็มีอะไรอะระเบิดราชประสงค์
ระเบิดราช
อืม
อันนี้ก็ใหญ่นะฮะ
ประสงค์
ครับ
ครับ
มีเรื่องของกลุ่ม IS นี่เป็นข่าวต่างประเทศแต่ว่า
อืม
อืม
คนไทยก็สนใจนะครับ
ครับ
วิกฤตที่ยุโรปวิกฤตหนี้สิน
ใช่ใช่ไหมฮะ
นะฮะอันนั้นก็ใหญ่
อุทยานราชภัฏนี่นะครับ
อืม
อืม
ที่ก่อสร้างกันขึ้นมาแน่นอนว่ายิ่งใหญ่สวยงาม
ครับ
แต่มันก็มีปมปัญหาเกิดขึ้นนะครับกิจกรรมที่คนไทยทั้งประเทศได้ร่วมกันทำนี่ก็มี
ครับ
ครับ
เนี่ยอันนี้คือระเบิดราชประสงค์นะฮะกิจกรรมที่คนไทยได้พร้อมใจกัน
อา
พร้อมใจเป็นหนึ่งเดียวเลยนะฮะตั้งแต่ Bike for Mom
ครับ
แล้วก็มา Bike for Dad
อา2ครั้งเลย
ใช่ไหมฮะโอ้โหความรักความสามัคคีนะครับมาดูกันนะครับว่าถ้าไปถามความรู้สึกของคนไทย ที่สุดแห่งปี 2558 เกี่ยวกับข่าวสารและเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ต่างประเทศด้วยก็ได้เนี่ย
ครับ
เขาเห็นว่าเป็นเรื่องไหนอะไรอย่างไร กรุงเทพโพลนะครับของศูนย์วิจัยมหาวิทยาลัยกรุงเทพไปสำรวจมาเดี๋ยวคุณอติรุธ คุณพิชาพัฒน์ลองดูว่าตรงกับใจไหม
ครับ
ครับ
ข่าวในประเทศที่สนใจและติดตามเกาะติดมากที่สุดในปีนี้นี่ฮะ ร้อยละ 71.6 ก็คือเหตุระเบิดที่แยกราชประสงค์
นี่น่าจะแน่ๆอยู่แล้วเพราะว่าใกล้บ้านเราเลยนะฮะ
อืม แน่นอนเลย ใช่ครับ
สนใจและติดตามใช่ไหม
ครับ
ติดตามกันเยอะพอสมควร
เกาะติดด้วย ตามมาด้วยเรื่องของการจัดกิจกรรม Bike for Mom Bike for Dad
ครับ
อาการป่วยของปอทฤษฎี
เออ
นี่คนก็ติดตาม
ครับ
การก่อการร้ายของกลุ่ม IS
โอ้โฮเรื่องนี้คนก็ตื่นตัวเยอะเหมือนกันนะ
ใช่ไหม
แทบจะตลอดมาทั้งปีเลย
เพราะว่าปีนี้ทำให้หลายคนรู้จักกลุ่ม IS มากขึ้น
ทั้งโลกอ่ะไม่ใช่แค่คนไทย
อืม
ใช่ครับ
แล้วก็ กรณีอุทยานราชภัฏ
อืม
อันนี้ก็ติดตามนะครับ ส่วนข่าวหรือเหตุการณ์ในไทยที่ทำให้ปลาบปลื้มใจมากที่สุดในรอบปีนี้โอ้โหผมเชื่อว่าทุกคนนะฮะนี่แหละครับร้อยละ 65.6 ก็คือการจัดกิจกรรม Bike for Mom และ Bike for Dad
อืม
ตามมาด้วย ข่าวที่ทำให้ปลาบปลื้มใจก็คือข่าวที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงมีพระอาการดีขึ้น
ครับ
เสด็จพระราชดำเนินออกจากโรงพยาบาลศิริราชไปประทับที่วังไกลกังวลนะฮะ การจัดกิจกรรมวันพ่อแห่งชาติข่าวฟุตบอลทีมชาติไทย
โอ้
ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก
ครับ
เดี๋ยวปีนี้ปี 59 ปีหน้านะฮะช่องวันถ่ายทอดสดนะ
ใช่ครับ
มาสุดท้ายฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียนะครับ แล้วก็ข่าวการทุจริตโครงการรับจำนำข้าวอันนี้คนก็ติดตามนะครับ
ครับ
มีข่าวหรือเหตุการณ์ที่ทำให้ เศร้าสลดใจมากที่สุด ในรอบปีนี้นะครับ เหตุการณ์ระเบิดที่ราชประสงค์
อืม
70%เลยนะฮะ
ใช่ครับ
ตามด้วยเรื่องของอาการป่วยของพระเอกหนุ่มปอทฤษฎี ข่าวกลุ่มวัยรุ่นทำร้ายหนุ่ม เสียชีวิตที่กาญจนบุรี
โอ้เหตุการณ์นี้เพิ่งไม่นานนี่เอง
จำภาพจากกล้องวงจรปิดได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
5.4% นะครับโอ้โหราชภัฏนี่ก็ติดกับเขาทุกเรื่องเลยนะฮะนี่เศร้าสลดใจมากที่สุดในรอบปีนี้ได้ยินข่าว
ใช่ครับ รู้สึกติดมา3โพลเลย
ใช่แล้วก็คดีหมิ่นเบื้องสูงของหมอหยองนะครับ
ครับ
เอามาดูเรื่องของดารานักร้องที่มีผลงานโดดเด่นแล้วก็คนชื่นชอบมากที่สุดในปี58ครับ
ครับ
กรุงเทพโพลไปสำรวจมา ฝ่ายชายปอทฤษฎีนี่ก็อันนี้จะเป็นลักษณะของ ติดตามเพราะว่าเป็นห่วง่
ใช ครับ
นะครับตามมาด้วยณเดชน์ พี่เบิร์ดธงชัย ตูนบอดี้สแลม
อืม
แล้วก็มาริโอเมาเลอร์นะครับ
ครับ
ฝ่ายหญิงครับฝ่ายหญิงก็มีแป้งโกะ
ไม่ใช่นี่ส่วนตัวแล้ว
เอาไม่มีอ่ะ
แป้งโกะไม่มี
เอาไม่มีไม่มี
ครับ
ไม่ผมกำลังจะบอกว่าไม่มี
ไม่มี
ครับแต่ผมลุกขึ้นมาในส่วนตัวเลย
อ๋อ
เดี๋ยวปีหน้าเนี่ยน่าจะมี
ครับ นั่นแหละ
อันดับหนึ่งอ้ำพัชราภาตามมาด้วยยาย่า
ครับ
ชมพู่อารยาใหม่ดาวิกาแอนทองประสม
อืม
ครับ
ครับ
คือหลายท่านก็จะเป็นดาราที่ดังค้างฟ้าใช่ไหม่
ใช เป็นทุกปีนะครับ
คือโพลไหนไปถามคนก็จะแบบเฮ้ยเราชื่นชอบอยู่ตลอดก็ตอบได้เลยนะครับ
อืม
บุคคลในวงการกีฬาที่มีผลงานโดดเด่นเป็นที่ชื่นชอบมากที่สุดในปีนี้นะครับ
ครับ
อันดับหนึ่งครับ
โอ้แน่นอนครับ
ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองหัวหน้าผู้ฝึกสอ่นนักฟุตบอลชายทีมชาติไทย
ใช
ครับ
45% นะฮะนำโด่งเลยนะครับ
ครับ
ตามมาด้วยน้องเมรัชนกอินทนนท์นักแบดมินตันบัวขาวบัญชาเมฆนี่ติดกับเขา
อืม
อืม
ด้วยเจชนาทิพย์ครับเมสซี่เจกองกลางทีมชาติไทยปลื้มจิตถินขาวนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย
ครับ ครับ
แล้วก็มาดูอีกสักอย่างหนึ่งนะครับประเภทกีฬาอันนี้เป็นประเภทกีฬา ที่มีผลงานประทับใจคนไทยที่สุดในปีนี้ อันดับหนึ่งฟุตบอลชายฮะ
อืม
52.3% ตามมาด้วยวอลเลย์บอลหญิงแบดมินตันมวยไทย แล้วก็ฟุตบอลหญิงกับทีมมวยสากลเนี่ยอันนี้เขาได้เท่ากัน
ครับ
ครับ
นะฮะ อ้าวไหนๆก็สิ้นปีแล้วเดี๋ยวผมให้ท่านผู้ชมไปฟังคำอวยพรปีใหม่จากท่านนายกหน่อย
อ๋อครับ
เพิ่งมีงานเลี้ยงกับนักข่าวทำเนียบไป
อืม
เมื่อ 3-4 วันก่อนนะฮะ
ครับ
งานเลี้ยงนี่ก็ชื่นมื่นมาก นี่นะฮะที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับท่านนายกก็ ขึ้นไปร้องเพลงอะไรด้วย ก่อนที่อีกไม่กี่วันก็ยังได้ไปร้องเพลงที่คลองผดุงกรุงเกษม
ครับ
นะฮะ อันนี้เพลง
เพลง
ถ้าแบบบ้านๆแบบเราต้องเรียกเพลงหากิน
ใช่ครับเพลงนี้ดังนะเพลงนี้ฮิตนะทุกคนร้องได้
ท่านแต่งเอง
แต่งเองด้วยนะครับ
นะครับก็ฮิตละฮะเพลงนี้ยังไงก็ต้องฮิตละฮะ
ใช่ครับ
ครับ ฟังที่ท่านอวยพรปีใหม่ฝากมาถึงคนไทยกันหน่อยนะฮะ
ครับ
ดีใจ ที่เราอยู่กันได้มาถึง อีกปีแล้วนะ ปี57 58 5 58ก่อน นะก็ยังเหลือปีหน้ากันอีกปีทนกันไปอีกสักปีกว่าๆนะคงพอไหวนะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้วาระแรกอยากขอบคุณข้าราชการทุกคนนะครับ ท่านรัฐมนตรีท่านรองนายกรัฐมนตรีทุกคนท่านที่อยู่ไม่ได้อยู่ผบ.เหล่าทัพคสช.ทั้งหมดนั่นคือกลไกในการแก้ปัญหาของชาติบ้านเมืองในเวลานี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนขอบคุณสื่อ นะผมก็ไม่ได้เป็นศัตรูกับท่านอยู่แล้วล่ะนะ หนักนิดเบาหน่อยก็แย่กันบ้างอะไรกันบ้างท่านแย่ผมแรงกว่าผม ก็แย่บ้าง คงไม่เป็นไรนะ ก็อยากจะฝาก พวกเราทุกคนว่าช่วยกันทำนะครับช่วยกันทำให้ชาติบ้านเมือง ก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งทั้งหลายเดชะพระบิดาไพศาลให้คุณพระบาทเจ้าอยู่หัว ได้ดลบันดาลพระราชทานพรให้กับทุกคน นะตลอดจนครอบครัวนะครับมีความสุขความเจริญความก้าวหน้า ทั้งราชการและส่วนตัว ก็ขอให้ สุขภาพแข็งแรงนะครับตลอดไปนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
นี่แหละฮะ
ครับ
One News ตรงไปตรงมา